เรามาเริ่มต้นการทำ preview กับเครื่องขวามือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นท็อปนะครับ ท็อปสุดเลยของรุ่นนี้นะครับ ของโมเดลนี้ ก็คือจะมีระบบลูกเล่นมากมายนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ pulse auto หรือจะปรับ manual แล้วก็ใน volume ตัวเดียวกันสามารถ เลี้ยงกระแสได้นะครับ หรือ pulse ยกนะครับ ตัวนี้ ก็มีครบจบในเครื่องเดียวนะครับ มีทุกอย่าง ส่วน volume ตัวที่ 2 ก็คือ volume ปรับโวลต์แอมป์นะครับ เครื่องรุ่นนี้จะ limit กระแสไว้ที่ 40 แอมป์นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวท็อประบบ Full Wave ก็จะมีระบบครบถ้วนนะครับ ก็คือจะมีรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่อง มีเสียงเตือนคีบผิดขั้วนะครับ แล้วก็จะมีระบบปรับความถี่ต่างๆ มากมายนะครับ หลากหลายนะครับ โดยเฉพาะ โมดูลตัวนี้นะครับทำเพิ่มขึ้นมาจริงๆ ตัวนี้ผมจะทำไว้ในเครื่องนะครับ พอดีลูกค้าสั่งมาว่าอยากให้โชว์ไว้ข้างนอกก็คือเอาแบบเปลือยๆนี่เลยอยากโชว์ครับ ก็เลยทำมาให้เป็นแบบนี้นะครับ โดยเอามาแปะไว้ด้านหน้า แล้วก็สามารถปรับความถี่อะไรได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดโมดูลความถี่ 2 ความถี่พิเศษนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อแทรกความถี่หรือสลับความถี่ เข้ากับความถี่เดิมของตู้เชื่อมนะครับ ซึ่งในชุด control pulse auto ตัวนี้นะครับ จะจ่ายความถี่ออกมาที่ 1 กิโลเฮิรตซ์อยู่แล้วนะครับ ในเครื่องรุ่นนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นโหมด pulse ต่างๆนะครับ ก็จะมีความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์จ่ายออกมาอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าสั่งมาอยากให้ทำความถี่ 10 เฮิรตซ์แล้วก็ 7.5 กิโลเฮิรตซ์ผมก็เลยออกแบบให้ใช้โมดูลตัวนี้นะครับ โมดูลตัวเล็กตัวนี้ เพิ่มความถี่เข้ามาอีก 2 ความถี่คือ 10 เฮิรตซ์แล้วก็ 7.5 กิโลเฮิรตซ์แต่จริงๆ โมดูลตัวนี้เราสามารถปรับความถี่ได้ตามต้องการนะครับ 2 ช่องพิเศษเพิ่มเข้ามาในระบบนะครับ ซึ่งสามารถปรับความถี่ได้ตั้งแต่ 1 เฮิรตซ์ไปจนถึง 150 กิโลเฮิรตซ์นะครับ 2 ช่องนะครับ 2 channel ส่วน volume ตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น volume สวิตช์เปิดปิดระบบสแกนความถี่นะครับ โดยตัวนี้จะสามารถสแกนความถี่ได้ตั้งแต่ 100 เฮิรตซ์ไปจนถึง 15 กิโลเฮิรตซ์ใน step ที่ 1 นะครับ แล้วก็จะมี step ที่ 2 100 เฮิรตซ์ถึง 30 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเขาจะทำงานวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจาก 100 เฮิรตซ์จนถึง 15 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็พอถึง 15 กิโลเฮิรตซ์เขาก็จะมาเริ่มต้น 100 เฮิรตซ์ไปจนถึง 30 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็วนกลับมาที่ 15 กิโลเฮิรตซ์อยู่นี้นะครับ จนกว่าจะปิดระบบนะครับ ซึ่งสรุปแล้วในเครื่องรุ่นโปรตัวนี้นะครับ รุ่นท็อปสุดตัวนี้ ก็จะมีการปรับแต่งความถี่ได้หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับความถี่แบบ manual โดยใช้โมดูลตัวนี้นะครับ สามารถตั้งความถี่ที่เราต้องการได้ 2 ช่องนะครับ ส่วน volume ตัวนี้ก็คือเป็นระบบสแกนความถี่ ซึ่งสามารถสแกนผสมกันได้นะครับ ถ้าเราเปิดความถี่ตัวนี้เราสามารถสแกนความถี่ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดระบบ pulse auto หรือ pulse manual ผสมผสานเข้าไปได้ทุกระบบเลยนะครับของตัวเครื่อง ส่วนหน้าจอโชว์โวลต์ก็จะเป็นหน้าจอ LED นะครับ ขนาด 0.36 นะครับนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอโชว์โวลต์ DC นะครับ ส่วนแอมมิเตอร์ก็จะเป็นแอมมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ขนาด 50 แอมป์เครื่องรุ่นนี้จะมี 2 แบบให้เลือกนะครับ ก็คือมีระบบ Half Wave แล้วก็ระบบ Full Wave ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่อง มีเสียงเตือนคีบผิดขั้ว ก็คือเป็นตัวท็อปสุดที่สามารถทำอะไรได้มากมายเลยนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้ความถี่ ก็สามารถปิดระบบความถี่ทุกอย่างได้นะครับ คือใช้ความถี่เดิมๆของตู้เชื่อม โดยการเลี้ยงโวลต์เลี้ยงแอมป์ตามปกตินะครับ คือการชาร์จปกติโดยไม่ใช้ความถี่ภายนอก เป็นการใช้ความถี่เดิมของตู้เชื่อมก็สามารถทำได้นะครับ สามารถปิดระบบเพิ่มเติมได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการนำเสนอปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของเครื่อง รุ่นโปรรุ่นท็อปตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะเอา Half Wave หรือ Full Wave นะครับ ราคาก็ต่างกันไม่มากนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่น Pro Full Wave นะครับ รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา 4,790 บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Half Wave ก็ราคาก็จะต่างอีกประมาณ 300 บาทนะครับ จะอยู่ประมาณ 4,490 บาทนะครับ ส่วนตัวซ้ายมือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานที่ไม่มีระบบตัดต่อไฟหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบเสียงเตือนคีบผิดขั้ว ตัวนี้จะเป็นแบบมาตรฐานก็คือปรับโวลต์ปรับแอมป์ limit กระแสไว้ที่ 40 แอมป์เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมีระบบ pulse auto manual เลี้ยงกระแสนะครับใน volume ตัวนี้ ส่วน volume ตัวนี้ก็จะเป็น volume ปรับโวลต์ปรับแอมป์ตามปกตินะครับ เหมือนกับเครื่องด้านขวามือนะครับ เพียงแต่จะมีลูกเล่นที่น้อยกว่าตัวขวามือนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองศึกษาเกี่ยวกับการฟื้นฟูแบตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจ ราคาจับต้องได้นะครับ เริ่มต้นที่ 2,790 บาท เป็นระบบ Half Wave นะครับ ถ้าเป็น Full Wave ก็จะเพิ่มเงินอีก 200 บาทนะครับ ก็คือ 2,990 บาท บางท่านอาจจะสับสนนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนนะครับ แล้วก็สงสัยอะไรยังไงก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ ใน Facebook นะครับของผมหรือว่าในช่องแฟนเพจ อ๊อดดี้ DIY นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นเริ่มต้นราคา 2,590 บาท ก็เดี๋ยวจะมาทำพรีวิวให้ดูแยกต่างหากเลยนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้น ลูกเล่นจะเหมือนตัวนี้นะครับ ในส่วนของเครื่องทุกรุ่นนะครับ ที่ทำออกมาในล็อตนี้ จะสามารถควบคุมได้หลายแบบนะครับ ก็คือถ้าเป็นรุ่น 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวซ้ายขวาตัวนี้นะครับ ก็ พื้นฐานของการใช้งานก็จะสามารถปรับจากหน้าเครื่องได้นะครับ แล้วก็จะมีอีก ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะมีรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับรีโมทคอนโทรลแล้วก็จะมีรีโมทคอนโทรลตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับ คือสามารถควบคุมได้จากทั้งรีโมทคอนโทรลหรือแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าจะปรับจากหน้าเครื่องก็ได้ เดี๋ยวการใช้งาน รีโมทคอนโทรลแล้วก็การใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ผมจะทยอยทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่าในแต่ละรุ่นใช้งานยังไง วันนี้ก็จะมานำเสนอ ปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของตัวเครื่องให้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนเครื่องทุกรุ่นที่ผลิตออกมาตอนนี้นะครับ สามารถสั่งผลิตได้เลยนะครับ หรือว่าในเร็วๆนี้ก็จะมีจำหน่ายในช่องทาง ออนไลน์นะครับ ทั้ง Shopee Lazada นะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปค้นหาดูได้ใน Shopee Lazada นะครับ เครื่องชาร์จฟื้นฟูแบตสลายซัลเฟต ร้านใน Shopee แล้วก็ใน Lazada ชื่อว่าร้าน อ๊อดดี้ DIY นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้าไปดูสเปค การ จำหน่ายเครื่องทุกรุ่นนะครับ ต่อไปก็จะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็คู่มือการทำแบต มาพร้อมกับตัวเครื่องครับสำหรับคนที่ไม่เคย ศึกษามาก่อนก็ดูจากคู่มือแล้วก็ น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่ ก็จะครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ มีเครื่องแล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้ครบถ้วนนะครับ ส่วน จะวางจำหน่ายตอนไหนใน Shopee Lazada เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับ ส่วนตอนนี้ใครที่จะสั่งประกอบเครื่องรุ่นไหนก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 2,590 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดคือ 4,790 บาท รวมส่งแล้วนะครับ ยังไงก็ อยากให้เพื่อนๆลอง ดูนะครับว่า ตัวไหนที่สนใจหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับตัวเครื่องก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเป็นว่ามาทำพรีวิวให้ดูคุณสมบัติเบื้องต้นของเครื่องก่อนนะครับ ส่วนการทำรีวิวในแต่ละรุ่นเกี่ยวกับการชาร์จจริง การใช้งานจริงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ขอนำเสนอ 2 รุ่นนี้ก่อนนะครับ ส่วนรุ่น เริ่มต้น 2,590 บาท เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้ชมอีกทีนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานอาจจะพูดไม่คล่องนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ